ทำยังไงเราถึงจะอยู่ใน TikTok ได้อย่างยาวนานและก็มีความสุขนะคะ นั่นก็คือการที่เราจะต้องปฏิบัติตามแนวทางปฏิบัติของชุมชน หรือที่เขาเรียกว่า Community Guideline หรือพวกเราอาจจะรู้จักกันในนามกฎชุมชนของ TikTok นั่นเองค่ะ ซึ่งถ้าใครนะคะทำผิดกฎรุนแรงก็จะทำให้ช่องของเราเนี่ยถูกปิดได้ เพราะฉะนั้นถึงแม้ผู้ติดตามของคุณนะคะ จะมีจำนวนมาก TikTok เขาก็จะไม่เปิดช่องให้คุณ เพราะฉะนั้นเราต้องระมัดระวังในเรื่องนี้ให้ดีนะคะ และถ้าใครอยากรู้ว่า เอ๊ะแล้วหลักเกณฑ์ของชุมชนเนี่ยเราจะอ่านได้จากตรงไหนนะคะ เดี๋ยวตามอ้อไปดูกันเลยค่ะ
เข้ามาที่หน้าโปรไฟล์เลือกขีด3ขีด เลือกการตั้งค่าและความเป็นส่วนตัว เลือกเกี่ยวกับ แนวทางปฏิบัติของชุมชน
ซึ่งหลักเกณฑ์สำหรับชุมชนนะคะ ก็จะมีทั้งหมดด้วยกัน 13 ข้อ ถ้าเราต้องการอยากรู้ข้อไหน เช่นเรื่องความปลอดภัยของผู้เยาว์ ก็ให้เรากดเข้าไปดูที่รายละเอียดได้เลยค่ะ
ค่ะ
แต่ถ้าใครยังไม่เข้าใจข้อไหนกดติดตามอ้อไว้ เดี๋ยวอ้อจะมาอธิบายให้โดยละเอียดในแต่ละข้อ เพื่อที่เราจะได้อยู่ใน TikTok ได้อย่างปลอดภัยมีความสุขที่สำคัญเราจะได้อยู่ด้วยกันนานๆค่ะ